อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะครับ ในวันอาทิตย์ วันที่อะไร วันอาทิตย์ที่ 9เลยครับ ออกต่อทางไหนก็ขอให้หมานๆกันนะครับ ได้เฉลยดีๆมาเลี้ยงกันครับ ส่วนผมไม่ได้ออกนะครับ นอนดีกว่าครับ เพราะว่าอากาศมันหนาว ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รู้ไหมครับ มันจะอกลองนิดหนึ่งนะ พยัคฆ์ปุ๊ระเบิดขวดนะครับผมครับ ผมชื่อพยัคฆ์ปุ๊ระเบิดขวดครับ สายโหดครับ ฝากกดติดตามกดซับสไครต์ ด้วยนะครับ รู้ไหมครับ แต่ผมมีโมโหนะครับ ใช่ไหมครับ อย่าลืมกดนะครับ แต่ผมมีน้ำโหนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับ อีกแล้วปีก โอ้ ผมหมดแล้วครับ จะขวบแล้ว ทำไมเพิ่งเปิดตัว ตอนแรกนึกว่าตัวเมียเราไว้ที่บ้าน เพิ่งเอากลับมาคืน เห็นได้ยินเสียงมันขู่ ตัวเมียมันหางมันจะสั้นๆ ตอนแรกมัน ไม่ใช่มันที่ว่าคิดว่าตัวเมียเพราะว่าตอนแรกนกตัวเมียส่วนมากมันจะป้อมสั้นๆไง แต่มันไม่ใช่ป้อมสั้นมันเตี้ย นกมันเตี้ยเตี้ยทรงเป็ดนะมันเลยดูเหมือนตัวเมียก็เลยไม่ได้ มาแต่แรก ปล่อยกรงรวมนะโคเสียงใหญ่ถึงได้จับมา ปุ๊ พยัคฆ์ปุ๊ครับ ชื่อพยัคฆ์ปุ๊ พยัคฆ์ปุ๊